นั่นไงนั่นไงนั่นไง
กำลงไปเยอะๆน้องกำลงไปเยอะๆเลย
ว้าว หวานเลยลูกหวานเลย ว้าว สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไร่พนาวันวันนี้ จะพามาชมสวนนะครับ ความเปลี่ยนแปลงของสวนเดือนนี้เดือนกุมภานะครับ วันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2565 ต้นยางก็เริ่มเขียวแล้ว สภาพแวดล้อมในสวน เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูความเปลี่ยนแปลงของสวนกัน ไปพี่จีจี้
ไปเอ้ย
ไปหายาย่ายาย่าอยู่ข้างล่าง
เราควรจะไปดูบ่อปลาก่อนไหม
เราจะไปดูบ่อปลาเหรอ
หรือว่าไปหายาย่าก่อน
ไปหายาย่าก่อน
น้องไปอาหารปลาอยู่ตรงไอ้
อาหารปลา ยาย่าปลูกอะไร
อาหารปลาอยู่ตรงที่ไอ้ก๊อกน้ำนั่น
อ๋ออาหารปลาอยู่ก๊อกน้ำ
มาดูผักยาย่าก่อน
ปลาก็ไม่กินหรอกนะ
โอ้ปูทำสะพานด้วยตรงนู้นน่ะ เห็นไหมพี่จีจี้
เห็นค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูกันยาย่าปลูกอะไร
โอเค
ไอ้ย่าปลูกดอกไม้
ดอกไม้พันธุ์อะไรอ่ะ
ดอกไม้กำลังบาน
พันธุ์อะไรอ่ะ พี่จี้วิ่งไปดูสิลูก ทางนู้นสิ ต้นอะไรอ่ะ
ดอกไม้กำลังบาน ดอกผักเสี้ยนฝรั่ง
โอ้
ผักเสี้ยนฝรั่ง
ฝรั่งมีคำว่าฝรั่งด้วยก็ดี
แล้วต้นเนี่ยเตี้ยๆนี่ล่ะ
ต้นนี้ก็คือมันยังไม่บานไงเลยดอกอะไรสวยๆไม่รู้เหมือนดอกฝ้ายจำชื่อไม่ได้แล้ว
ต้นมันเหมือนไอ้ต้นกระเจี๊ยบเขียวเลย ไม่ใช่ใช่ไหม ไม่ใช่กระเจี๊ยบเขียว
ไม่ใช่
มันเหมือนแตงโมเลยอะต้นนั้นอะที่ยาย่ารดน้ำอยู่อะ
นี่นะมันกำลังจะบานมันเป็นดอกแล้ว
เดี๋ยวเราจะไปดูต้นทุเรียนยาย่าก่อน ต้นทุเรียนทดลองปลูกทางนู้น
โอ้ พวกเราเดินไปกันพวกกูทำสะพานให้เดินข้ามด้วยนะเนี่ย
ต้นทุเรียน ทดลองปลูก ก็ได้ผลพอสมควร 2 ต้น 3 ต้น
ป๊าดูต้นนี้สิน่ารักมากเลย
ที่โตสมบูรณ์
ป๊าป๊ามาดูต้นนี้สิน่ารักมากเลย
อ๋อค่ะ
ยาย่าปลูกมันด้วยเหรอเนี่ย หรือว่ามันเกิดมาเอง
ต้นทุเรียน
ความสวยงาม
แล้วก็มี ต้นมะพร้าวแซม โอเค
ต้นนี้สวยมากเลย
เนี่ยเดี๋ยวอีกไม่นานหนูก็จะได้กินทุเรียนยาย่าแล้วเนี่ย
<coughs> เหรอ
ค่ะ
ทุเรียนมันเติบโตเร็วมากเลยเหรอ
ทุเรียนมันก็เติบโตเร็วมากเลย
เหรอ
เพราะว่ายาย่ารดน้ำ ทุกวันเลย
ทุกวัน
นี่เดี๋ยว
อย่ารอช้า
นู่นสะพาน
อย่ารอช้าเราไปดูปลากันเถอะแล้วก็
เราจะไปดูปลาเหรอคะ
ใช่ค่ะแล้วก็เราก็ไปให้อาหารปลาแล้วก็ไปตรง สะพานตรงนั้นด้วย ว่ามันจะหักหรือเปล่าหรือไม่
อืมค่ะ
ลองถามพ่อปู่ดู
ตรงนี้เป็นโครงการ โคกหนองนานะครับที่ทางคุณย่าเขาไปยื่นเรื่อง เข้าร่วมโครงการ ก็จะมี รถแบ็คโฮ มาขุดให้นะครับ2 บ่อ 2 บ่อ บ่อใหญ่1 บ่อแล้วก็บ่อเล็ก1 บ่อ
อยากได้บ่อเล็กจังเลยอยากลงบ่อเล็กจังเลย
เดี๋ยวผมจะพาไปดู
เอ๊ะบ่อเล็กที่มันเล็กก็จิ๋วมากเลยอ่ะพวกปูใส่ปลาไปเยอะแล้วอ่ะ
บ่อที่ขุด
บ่อที่ขุดเล็กๆอ่ะหนูเห็นอยู่เป็นลายแมคโครที่ขุดด้วย
เหรอคะ
ค่ะ
โอเค ไปค่ะพี่จีจี้
หาอีกคลิปนึงนะเนี่ย
ใช่ค่ะ นี่ตรงนี้จะเป็น โซลาร์เซลล์
เอาไว้ใช้ปั๊มน้ำ
ของ ปูปูทำโซลาร์เซลล์ตรงนี้ ไม่แน่ใจว่า ต่อปั๊ม กี่แผงนะครับปั๊ม น้ำโซลาร์เซลล์ แต่วันนี้ แดด ยังไม่ค่อยมี เลยยังไม่ได้ทำงาน พี่จีจี้ เดี๋ยวเราไปทางนี้ก่อนลูก
โอเค เยอะๆบอกว่าให้ไป
โครงการ
ทางไหนนะ
โคกหนองนานะครับ ก็ไป ลงทะเบียน ยื่นเรื่องเอาไว้ ไม่ได้เสียเงินนะครับก็ ทางรัฐบาล ก็มาขุดให้แต่ก็ต้องเข้าคิวแล้วก็ ทำเรื่องนะครับ ลงทะเบียน ขุดตั้งแต่ปลายเดือน ธันวาปีก่อน โอ้
ตรงนี้สิ
มีบันไดเล็กด้วย
ใช่ หรือว่ามันจะลึกไหมเนาะ
อ๋อ
น้องเดินไปทางโน้นเดินอ้อมไปทางโน้นเดินอ้อมไปโน้นไปทางป๊าป๊าน่ะ
<coughs> ว้าว ปูปูกับยาย่าทำสวยจังเลย
ใช่
ปูปูทำสะพานเล็กด้วย
ค่ะ ให้มันเพิ่มเติมก็คือสวย
อ๋อ ท่อตรงนี้จะเป็น ท่อ น้ำที่ปั๊มจาก น้ำบาดาลที่ใช้แผงโซลาร์เซลล์เมื่อกี้นะครับ ตรงนี้ ก็ไม่ไกลมาก
แล้วจะลงไปได้ไหมเนี่ย ลงไปเล่นกับปลาเนี่ย ปลามันจะวิ่งหนี
ตรงนู้น แล้วก็บ่อใหญ่อยู่ตรงนู้น มารอบนี้ก็ ปู่กับย่าก็ ปลูกต้นไม้ เยอะเลย ก็มีต้นทุเรียนแล้วก็ต้นกล้วย ว้าว พี่จีจี้ เราลงไปทางนู้นดีกว่า
โอเค
โอ้ ลงมาทางนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะไป แถวๆตรงบันไดอ่ะ ที่ปู่ทำอ่ะ
เหรอ
ลงไปได้ไหม
ลงได้ค่ะ ลงได้
โอเค
ดูตรงนี้สิ
น้องอันไงถุงอาหารปลาเห็นไหมถุงอ่ะเดินมา อยู่ตรงนี้นี่นี่นี่ตรงสามเหลี่ยมท่อเหล็กเห็นไหมอ่ะ
สามเหลี่ยม
อ๋อนี่ไง ยาย่าบอกว่าอาหารปลาอยู่ตรงนี้
อ๋อ นี่ไงเราจะลง
โอ้
ให้อาหารปลา
ปลานี่ โอ้ หลายตัวเลย
ใช่หลายตัวเลย หนูจะลงไปเล่นกับปลา
ปลานี่ก็ ซื้อมาจากกรมประมงนะครับ
น้องเอาอาหารมาให้ตรงบันไดเลยเอาอาหารมาให้ตรงบันได
ก็ได้เยอะ ถุงละ 100ก็ได้เยอะเลย กรมประมง
ปลาวิ่งหนีหมดเลย
ที่จังหวัดมุกดาหาร
มาตรงนี้
เดี๋ยวนะคะ ป๊าป๊า ถ่ายวิดีโอก่อน โอ้ ปลาหลายตัวเลย
ใช่ค่ะ
ตัวนี้ก็จะมีฟาง แล้วก็
มี
มีบัว
บั
แล้วก็มี
วอยู่ตรงนู้นไง
ต้นผักบุ้ง
ไม่ใช่
แต่มันรู้สึกว่าจะแน่นเกินไปนะเนี่ย ปู่กับย่าจะ ปล่อยปลาแน่นเกินไป เอาหวานลงไป เออ นั่นแหละ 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 นี่ไง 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 ปลามันขึ้นมากินแล้วนี่ นั่นไง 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 ว้าว
ลงไปเยอะๆน้องกำลงไปเยอะๆเลย
หวานเลยลูก หวานเลย ว้าว ปลามันขึ้นมากินแล้ว พี่จีจี้หวานให้ทางนี้ด้วยลูก ทางนี้ด้วยค่ะ บ่อใหญ่เนี่ย
รอใหญ่นี่เหรอ
ค่ะ
กินใหญ่เลย
หวานไปไกลๆ โอ้
ฝั่งนี้บ้าง
ค่ะ
เรามาดูปลากัน
มันกินไหมตรงนู้นน่ะ
กินอยู่เนี่ยกินเพียบเลยเนี่ย
ไหนคะ
เนี่ย
โอ้โห มันขึ้นมากินหมดแล้วเหรอ โยนให้มันอีก
นี่ไงปลามันหนีหมดแล้ว
ไม่ใช่ มันตกใจ
ใช่มันตกใจ
โอ้โห นั่นไง เยอะแยะไปหมดเลย
ตรงนั้นบ้าง ตรงนั้นก็เยอะแยะเหมือนกัน
ตรงนี้ก็เยอะแยะ
เราจะลงไปเล่นบ่อไหนดี
ก็หนูอาจจะได้เล่นน้ำบ่อนี้
เหรอ หรือว่าบ่ออื่นๆอ่ะมันแบบว่ามันเต็มแล้ว
พี่จีจี้
ฮะ
มาทางนี้ด้วยลูก
โอเค ทางนี้ปลาก็มันก็อยู่
โอเค เก่งค่ะ แล้วก็มาทางนี้นี่บ่อนี้ ตรงนี้
บ่อนี้แล้วปลามันจะมาไหมเนี่ย
ตรงนี้ก็มีนะเนี่ย
อ๋อเหรอ
โอเค
นี่ไง
นี่ไงสะพาน
เนี่ยมัน
ที่ปู่ทำน่ะ โอ้ พี่จีจี้หวานไหมลูก อยู่นี่ปลาตัวใหญ่เลยเนี่ย โอ้โห เยอะเลย
อาจจะได้เล่นกับปลาบ่อนี้ก็ได้
เหรอคะ
ใช่ค่ะ
หนูจะลงบ่อนี้เหรอ
ใช่ค่ะเพราะว่ามัน
นี่ไงปู่ก็เพิ่งเอา บัวมาลงนะเนี่ย
บัวสวยมากเลย
บัวสวยมากเลย นี่เป็นโครงการโคกหนองนานะครับ ที่ ขุดเอาไว้ ก็ ค่อยๆพัฒนามาเรื่อยๆ เดี๋ยวจะพาไปดูอีก ฝั่งหนึ่ง ก็ พัฒนามาเรื่อยๆ ปลูก ต้นไม้เพิ่มขึ้นนะครับ เพราะว่าปู่กับย่าก็เกษียณแล้ว ก็ได้มาดูแล ที่สวน เอ้า จะขึ้นยังไงล่ะเนี่ย ปู่ยังทำไม่เสร็จ <laughs> ยังทำไม่เสร็จ ตรงนี้เป็นคลองไส้ไก่ ใช้พลังงาน โซลาร์เซลล์ปั๊มน้ำจากบ่อบาดาลมาใส่ก่อน เพราะว่า ช่วงนี้ยังเป็นช่วงหน้าแล้ง ต้องรอหน้าฝนนะครับ น่าจะเห็นความเปลี่ยนแปลงมากกว่านี้ ก็ปั๊ม โอ้โห ได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
ไหนขอลองไปดูบ่อนั้นหน่อย
ปั๊มน้ำ จากโซลาร์เซลล์ก็
เรามาดูบ่อนี้กัน ว้าว
ได้เยอะเหมือนกันนะ
ได้เยอะเหมือนกัน แต่ว่าเยอะมากเลย
เพราะว่าข้างล่างนี้ก็ ถือว่ากว้างนะครับ แต่ไม่
กว้างใหญ่
ได้มานาน ไม่
กว้างใหญ่ไพศาล
ได้มาดูนานก็เลย แต่ว่าไม่คิดว่า น้ำจะเยอะขนาดนี้ เป็นปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์
นั่นไงไก่มันก็มาหากินตรงนี้เหมือนกัน
เนี่ยครับ ตอนนี้ก็อาจจะยังดูเป็นแห้งแล้งอยู่ เพราะว่า ปีแรก เป็นปีแรก
ใส่ลงไป
แต่เดี๋ยว ถ้าผ่านหน้าฝนแล้วเนี่ย
แล้วมันก็จะเริ่มเยอะมากขึ้น
ความชุ่มชื้นแถวนี้ก็น่าจะ ดีขึ้นนะครับ สีเขียวๆเนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นคลองไส้ไก่
ให้อาหารปลาก่อนเด้อ
ตรงนี้ก็รู้สึกว่าบ่อนี้ก็รู้สึกว่าจะมีปลาสวาย ปลาสวายนะ ข้างล่างน่ะ เดี๋ยวเราลงไปดูข้างล่าง นี่ครับ ถ้าหน้าฝนมา น้ำก็จะล้นจากตรงนี้ไปคลองไส้ไก่ข้างล่างนะครับ จะเป็นระบบแบบนี้ ตรงนี้ก็ถูกปรับเป็น ลานเล็กๆตรงนี้จริงๆแล้วแผนก็คือว่าจะปลูกข้าวนะครับ แต่ว่า น่าจะไม่ได้ปลูก น่าจะเป็นปลูกพืชอย่างอื่นแทน เพราะว่า พื้นที่มันค่อนข้างเล็ก โครงการโคกหนองนายื่นไว้ก็ทั้งหมด3ไร่นะครับ3ไร่ ตรงนี้เป็นบ่อเล็กที่อยู่ด้านล่าง เดี๋ยวจะพาไปดูบ่อใหญ่ข้างบน นะครับ ตรงนู้น โอเคครับผม เดี๋ยวต่อคลิปหน้าครับ